ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมอีกแล้วนะผม NaiM อีกเหมือนเดิมนะครับผม ในคลิปวิดีโอนี้นะผมนะ ผมก็จะมาสอนวิธีการทำให้เซฟ Minecraft นะผมนะให้กลายจากเป็น Survival ปกตินะผมนะให้กลายเป็นโหมด hardcore นั่นเองนะผมนะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ กำลังจะทำซึ่งใครที่หลายคนเนี่ยที่ทำเนี่ยก็จะรู้กันว่าถ้าเกิดเราไปที่ Minecraft เนี่ยไปในเซฟ Minecraft ปกติเนี่ยแบบนี้นะผมนะ แล้วเราจะแก้ไข ให้มันกลายเป็นโหมด hardcore เนี่ยมันแก้ไขไม่ได้มันจะมีแค่นี้นะผมนะซึ่งวิธีการทำเนี่ยมันทำยังไงนะผมนะ คลิปนี้มีคำตอบนะผมนะ อันดับแรกนะผมนะให้คุณทำการกดเข้าลิงก์ นี้มาผมนะ อันนี้เป็นลิงก์ map นะผมนะแปลว่า map ที่คุณอยากจะโหลดมาผมนะโอเค แต่ว่าโหมดที่คุณจะ map ที่คุณจะเล่น Survival นะผมนะแล้วอยากจะเป็น hardcore อันนี้ผมขอแนะนำเว็บนี้ผมนะในการหา map นะผมนะโอเคแต่พออยากจะหา map Survival หรืออะไรนะผมนะอันนี้เป็น map ตัวอย่างที่ผมจะเอามาทำให้ดูนะผมนะโอเค ส่วนหลักๆแล้วเราต้องมีโปรแกรมนี้ผมนี่โปรแกรมตัวนี้แล้วผมนะในการปรับเปลี่ยน โหมดของ เซฟ Minecraft เรานะผมนะโอเค ซึ่งวิธีการดาวน์โหลดก็ให้คุณกดเข้าลิงก์มาปุ๊บแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะผมนะตรงนี้นะผมนะนี่เลื่อนมานิดนึงก็ตรงนี้เลย ก็โหลดอันนี้อันแรกเลยผมนะ กดเข้าไปปุ๊บ กดตรงนี้นะผมนะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะผมนะที่เฮียตรงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้คุณ กดอันแรกเลยผมนะอันแรกเลยผมนะ กดอันแรกนะผมเป็นเวอร์ชันอันแรกซึ่งเราอันที่สองก็ได้ผมผมแนะนำอันแรกก็ผมนะโหลดเข้ามา หากคุณกดโหลดมาปุ๊บมันก็จะเป็นไฟล์ประมาณนี้ผมนะนี่เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ประมาณนี้ วิธีดาวน์โหลดก็กด next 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 ทำไมเลือกไฟล์เลยแล้วก็กด next ไปเรื่อยๆผมนะโอเคอันนี้ผมติดตั้งไว้แล้วนะผมก็จะไม่ติดตั้งซ้ำผมนะโอเค หลังจากนั้น หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนั้น ให้เราทำการ เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับผมนะเปิดโปรแกรมมันขึ้นมาเอาไว้ตัวนี้เลย ซึ่งถ้าเกิดติดตั้งเสร็จมันก็จะมีแบบว่า run แบบว่าให้เปิดเปิดโปรแกรมเลยไหมเราก็กดติ๊กเปิดแล้วก็เราก็กดเสร็จสิ้นไป ถ้าใครไม่ได้ทำก็มาที่ปุ่ม Windows นะผมนะกดที่ตรงนี้ครับผมนะ ก็ตามนี้เลยนี่ หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะเรียบเรียบง่ายแบบนี้ ส่วนวิธีการ เปลี่ยนเซฟ Minecraft เนี่ยนี่ก็คนนี้แล้วผมนะมันก็จะเด้งมาเป็นเซฟ Minecraft ของเราเลยครับผมนะ ที่เรามีนะผมนะเรามีเซฟ Minecraft อะไรซึ่งนี้ผมจะมาทำสาธิตให้กับ map ที่ผมนั้นได้โหลดมาก็คือ map แนว The Maze Runner นะผมนะ ให้เราไปที่เซฟของเราครับผมนะ กดไปที่ตรงรูปบวกตรงนี้ แล้วมาที่ตรงคำว่าเลเวลตรงนี้ผมนะอันแรกนี่เลยครับผมนะ กดบวกขึ้นมาแล้วก็กดบวกไปอีกรอบหนึ่ง หลังจากนี้คุณหาคำว่า hardcore ครับผมนะ ซึ่ง hardcore ก็อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ hardcore นี่ครับผม หลังจากได้ hardcore ตรงนี้มาปุ๊บเนี่ย ให้เราทำการกด double click เข้าไปครับผมนะ เราก็ได้หน้านี้มาให้เราเปลี่ยนเป็นหนึ่งครับผมนะ เปลี่ยนคำเปลี่ยนจากศูนย์นะผมให้เป็นหนึ่งแล้วกดโอเคครับผมนะ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วผมนะง่ายๆครับผมนะหลังจากนั้นเราก็กด save ครับผมนะกด save เลย อันนี้สำคัญมากอย่าลืมกด save นะผมนะ หลังจากนั้นก็กดออกโปรแกรมได้เลยครับผมนะ เท่านี้เองเท่านี้เลยครับผมเท่านี้เลยเท่านี้เลย ส่วนวิธีการลง map แบบว่าที่คุณแบบว่าสำหรับใครที่แบบไม่แบบว่าพี่มันลง map ยังไงพี่ map วิธีการลงเนี่ยให้คุณเปิดโปรแกรมให้คุณเปิดคำให้คุณเปิด run ขึ้นมาผมนะ run วิธีการเปิดก็กดวินกดปุ่ม Windows ตรงคีย์บอร์ดแล้วกด R ครับผมนะ ส่วนวิธีที่ง่ายๆกว่านั้นก็คือให้คุณกดปุ่ม Search ครับผมตรงนี้ กด Search แล้วพิมพ์ว่า run ครับผมนะ U R N เท่านี้ครับผมนะ ให้ R R U N แล้วมันเปิดขึ้นมา ให้ให้คุณทำทำการเขียนว่า add data นู่นนะเปอร์เซ็นต์นี้ไม่ต้องเขียนก็ได้นะฮะเปอร์เซ็นต์นี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ แต่ผมชี้แบบแบบเก่านะแบบเก่า นี่แบบนี้ แล้วกดที่ตรงนี้นะผมถ้าเกิดไม่ไม่ได้เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์นะ แต่ถ้าเกิดเราเขียนเปอร์เซ็นต์ก็จะมาหน้านี้เลยโอ้นะ แล้วก็ไปที่ไฟล์ Minecraft มาที่ save หลังจากนั้นเราก็ทำการเอา โฟลเดอร์ save ซึ่งซึ่งของผมที่ถ้าเกิดใครที่โหลดแบบแบบเดียวกับผมมาเนี่ยก็จะเป็นไฟล์แบบนี้แล้วก็ให้คุณเนี่ยทำการแตกไฟล์มันนะผมนะแล้วก็มาลากใน map เอ้ยใน save ครับผมนะเท่านี้เอง หลังจากนั้นก็ไปตั้งค่า save เป็น hardcore ตามที่ผมได้สอนไปตอนแรกแล้วผมนะ แล้วเรามาดูครับผมนะตอนแรกมันเป็นโหมดแบบว่า survival นะแบบว่าโหมดเอาชีวิตรอด นี่ครับผม กลายโหมด hardcore แล้วนะผมนะก็เข้าไปดูครับผมนะ นี่นี่ครับผมนะนี่นี่นี่เลือด สังเกตตรงเลือดทำงานตอนนี้เลือดเราเป็น hardcore แล้วเรียบร้อยนะผมนะโอเค ก็ประมาณนี้นะผมนะสำหรับการเปลี่ยน map Survival ที่เราแบบว่าอยากจะเล่นกับเพื่อนเนี่ยแล้วอยากให้เป็น hardcore หรือว่าเราจะเล่นคนเดียวเนี่ยเป็น hardcore เนี่ยทำยังไงก็คือ ก็ก็ก็ตอนนี้เราก็ทำได้แล้วนะผมนะตามนี้เลย วิธีง่ายๆผมนะซึ่งก็บอกเลยว่าหาข้อมูลเนี่ยหายากครับผมนะบางทีอ่ะบางคนแบบว่าหาแบบคนไทยคำเนี่ยมันจะไม่มีไม่มีใครสอนนะผมนะซึ่งผมก็จะทำคลิปสอนให้เลย นะผมนะเพื่อเป็นการเพื่อเพื่อเพื่อคลิปนี้จะได้ประโยชน์ให้กับคนที่เปลี่ยนไม่เป็นนะผมนะโอเคก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะผมนะโอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผมนะเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อไปนะผมนะ ซึ่งถ้าเกิดผมสอนอะไรแล้วมันแบบว่างงๆแล้วพูดเร็วอะไรจนแบบว่าไม่เข้าใจเท่าไหร่ก็ ขออภัยนะผมนะเป็นสไตล์ผมมันเป็นนิสัยผมนะผมนะเอออย่างนี้ดีกว่า เป็นนิสัยที่ชอบพูดเร็วเวลาทำคลิปสอนนะนะ โอเคก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะโอเคไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าผมนะโอเค see you again ครับผม
Gravity has got a hold on me, and I'm looking for something to set me free. Gravity has got a hold on me, and I'm looking for something to set me free.